สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับสาระดีๆจากเครื่องปรับอากาศไดกิ้นนะครับกับผมกฤษดาจำปาเฟื่องนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าทุกวันนี้นะครับโรมแอร์เครื่องปรับอากาศของไดกิ้นเนี่ยสามารถถอดถาดน้ำทิ้งได้แล้วนะครับประกอบไปด้วยรุ่น เอฟ ที เค เอ็ม เอฟ ที เค ซี เอฟ ที เค เอฟ เอฟ ที เค คิว แล้วก็ เอฟ ที เอ็ม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเครื่องจริงเนี่ยนะครับจะสามารถถอดถาดน้ำทิ้งได้หรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นโมเดล เอฟ ที เค ซี สิบแปด ที วี สอง เอส นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย จุดน็อตที่ยึดกับถาดน้ำทิ้งนะครับจะมีอยู่ด้วยกันนะครับก็คือจุดนี้จุดที่หนึ่งนะครับตัวนี้จะยึดถาดกับชุดแผง control ไว้ด้วยกัน จุดที่สองนะครับอยู่ที่ใต้ถาดน้ำทิ้งนะครับจุดที่สามแล้วก็จุดที่สี่ถอดออกให้หมดเลย ชุด control นะครับเราก็ถอดด้วยเหมือนกันโดยที่ จุดเชื่อมต่อสายต่างๆนะครับถอดออกมาก่อนที่จะถอดถาดน้ำทิ้งนะครับโดยที่มีน็อตตรงนี้นะครับถอดออก อ่าถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะถอดถาดน้ำทิ้งได้จริงหรือเปล่านะครับ และมีเทคนิคง่ายๆนะครับให้บิดมือออกอย่างนี้นะครับอ่าก็จะถอดลงมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย จุดนี้นะครับด้านหลังของตัวถาดน้ำทิ้งจะมีน็อตยึดอยู่นะครับให้คลายออก อ่าก็จะสามารถถอดถาดออกมาได้นะครับทั้งชิ้นแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างครับก็นี่ครับสามารถถอดถาดน้ำทิ้งได้นะครับ สามารถมั่นใจได้ว่างานล้างแอร์เนี่ยนะครับจะง่ายขึ้นนะครับก็วันนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับ การติดตามนะครับการรับชมก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ